ทีนี้ท่านี้ก็บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่เห็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา นี่มาทางนี้ไปถวายเอ่อไปถวายอะไรที่เขาอยู่ในระหว่างเดินทางไปนิวยอร์ก
ถึงครั้งแรกที่พรรคประชาชนเขาโพสต์แต่ว่า
อ่า ครับแล้วแล้วเรา
ครับ
โปรไฟล์เขาไม่ได้เปลี่ยน
ก็โพส แล้วเขาบอกว่าเออ
ครับ
ไอ้รูป
ไม่พี่พี่กอง
อ่า
cover
บอกว่าเราเราว่าเขาไม่ได้นะที่เขาไปถวายพระพรที่นิวยอร์ก
ใช่ แล้วเขาไปทำไมอ่ะที่นิวยอร์กอ่ะ
เขาไปต้องไปทำธุระเขาที่นิวยอร์กกันนะแล้วเขา
อ่าเขามีประชุมสภาอยู่นะตอนเนี้ย
อ่า
ก็ประชุมสภาก็ยังไม่ได้จบนะ
อ่า
เขาจะไม่
คุณเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วคุณมีธุระอะไรมากมาย นี่คือคำถาม
เออ ทีนี้
อ่าแล้วเป็นผู้นำฝ่ายค้านคุณก็ทำเรื่องของศาลที่บอกว่าแสดงความไว้อาลัยทั้งหลาย
พี่กองเขาก็ อ่า
คำถามคือแล้วพรรคของคุณน่ะทำอะไร
พี่กองก็เลยแบบฟื้นฝอยหาตะเกียบเขาบอกว่า
อ่า ว่า
ภาคนี้มันก็แย่เนาะวันที่ท่านเสด็จน่ะทุกพรรคเลยทุกช่องเลยเขาก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำหมด
ไอ้ไอ้ cover ปกเอ่อภาพปก
ยกเว้นน่ะเจ้าเนี้ยเป็นสีส้มที่บอกเดี๋ยวเธอโดนบุญยอดเล่นเล่นไปแล้วเรื่องเนี้ยอมรัตน์ด่าบุญยอดเลย <laughs> พี่พี่กองพี่กองพี่พี่กองเลยบอกนะ
เออ ด่ามาก็ด่ากลับเนี่ย
ก็มาดิ
เออ
อมรัตน์เป็นใครเหรอ
เออพี่กองบอกก็มาเดี๋ยวมึงด่ากู
เออ
เออ
มาเดี๋ยวกูด่ากลับอ่ะเราบอกงั้นไปด่าด้วยกันเลย
ผมไม่อยากคุยนะ
ยังไง อ่าว่า
อืม ว่า
ป้าผมเนี่ยได้ชื่อว่าด่าเก่งที่สุดในซอยเลยนะ
นี่
นั้นได้เลือดป้ามา
เออได้มาน้อยน้อยนิดนึง เออด่าสามวันไม่ซ้ำไม่ซ้ำคำเลย
อ่
อ่า
อะไรเงี้ย
าเหรอ
แล้วเลยบอกอ่ะแล้วน่าจะเจออมรัตน์จะว่าไง
คุณเป็นใครอ่ะ
เออ
ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
เอาแล้วเป็นค่ะ
เออ
เออ
ยุ่งอะไรด้วย
แล้วไหนคุณบอกเท่าที่เท่าที่ได้ยินมาคุณบอกคุณจะหยุดแล้วไม่ใช่เหรอบทบาทอะไรทั้งหลายเออไป
ไม่เคยหยุดเลยนะ
กลับบ้านไป
เออกลับบ้านไปได้แล้วไป
เออ นั่นแหละนะ
เออนี่ไงนี่ไงนะจ๊ะ
นะจ๊ะ อ่ะ
นี่ไง
ก็เนี่ยเขาก็เขาก็แชร์กันไงเราก็แชร์ชัดเจนในจุดยืนเพจพรรคประชาชนไม่เอาสถาบันเขาก็แชร์กันแบบนี้
เออ
เออ
ผมก็ถามว่าผมก็แค่ถามสั้นๆว่า ควรยุบพรรคนี้แล้วหรือยัง
อ่า
อืม
ก็แค่ถาม
ก็
อ่ะมาแล้วก็บอกสิ
ก็ตอบดิ
ถาม ก็ตอบดิ
ก็แต่ว่าอ่ะ
ก็ตอบมาดิ
ก็ตอบ
ดิฉันว่าไม่ควร
เออ
มาดิ
ดิฉันว่าไม่ควรก็ตอบไป
เออ
ก็ตอบมาดิ
แต่เราจะบอกว่าควร
ก็แค่นั้นเอง
เออ
เออ
เออก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วกันว่าเขาจำนวนมากเลยเขาตอบว่ายังไง
ควร ตายคาบ้านนะเขาเรียกว่าตายคาบ้าน
เออ นะ
เออเหมือนกับไอ้น้องที่เล่นละครเล่นหนังอะตายคาบ้านเหมือนกัน
อืม
เออ
ยับเลยยับเลย
อ๋อ อืมมันที่เอาเรื่องเรามาเขียนไม่แต่เราเล่าเรื่องดีๆตั้งเยอะแยะ
ออกมาเล่าเรื่องพระพันปีอะ เล่าดีเล่าดีไงแต่ว่าอดีตอดีตมันอดีตมันคนละเรื่องอะอดีตคนละเรื่อง
ใช่ไหม แล้วเราก็เชื่อว่าถูกต้อง อะไรกับปัจจุบันใช่ไหม
อ่า
เออมันเลยตายคาบ้านเลยไงเออ
อืม
อาจจะคนละเรื่องกันได้โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่สนใจอันที่หนึ่งผมไม่สนใจนะ
อันนี้คนละเรื่องอ่ะอามารัต ไม่สนใจ
ก็ไม่ก็คุณก็จะวิจารณ์วิจารณ์ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปแค่นี้เอง
คนแบบนี้ไม่ให้ราคาไม่ให้ค่าไม่สนใจแต่
อืม
เออ
อยากด่าเออก็มาด่ากันดิ
หยุดได้แล้ว แล้วก็เป็นคำถามแล้วก็ยังเป็นคำถามที่ยังถามเหมือนเดิมถึงเวลายุบพรรคนี้แล้วหรือยัง
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวน้ำมันลมมันมันก็จับม่านทั้งวัน
ขอบคุณครับ
เออ
ม่านลม
คือคืออ่านอ่านข่าวเนี้ย
ม่านไม่ตรงก็ไม่ได้
นะครับโอเคด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคุณก็คือใครๆมาแสดงออกแบบนี้เราก็ก็นั่นแหละก็เป็นคนไทยอ่ะนะ
ใช่ จ้ะ